สวัสดีครับ ร้านรถมือสองอำเภอกันทรลักษ์ครับ วันนี้มีรถ Wave 110i บังลมเล็กปี 52 สตาร์ทมือเข้าใหม่ครับ รถสวยมากเลย เครื่องนี้สวยใครได้ไปใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอนคันนี้ เดี๋ยวดูสภาพครับ ยางใหม่หน้าหลังเลยนะครับ ดูหัวเครื่องครับ รถเดิมๆ รถบ้านมือเดียวเลยนะครับ เครื่องไม่เคยแกะ รับประกันตัวเครื่องให้ 2 เดือนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสตาร์ทมือครับ ยางใหม่เลยนะ เพิ่งเปลี่ยนใหม่หน้าหลังเลย ตัวสตาร์ทมือครับมือเดียว เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดู จิ้มนะครับ จบแล้วเครื่องดีมาก ราคาอยู่ที่ 23,900 บาท รวมโอนให้เลยนะครับ 23,900 บาท รวมโอน ทะเบียนพรบต่อให้ครบครับ รับประกันตัวเครื่องอีก 2 เดือน ใครสนใจอยากให้มาทดลองขับคลัตช์เคิร์ดไม่มีลื่นเลยคันนี้ ได้ตัวสตาร์ทมือด้วย เดิมๆรถบ้านเลยครับคันนี้ บังทรงบังโซ่อยู่ครบโช้คเดิม ดูหัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูอีกทีนะ จิ้มนะครับ จบแล้ว แจ่มเลยคันนี้บอกเลย 23,900 บาทรวมโอนครับ สนใจยังไงโทรติดต่อ 084 600 5813 ครับ แวะดูรถทดลองขับก่อนได้นะ ในตัวอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ